คุณผู้ชมครับการเลือกสรรคนดีเข้ามาทำงานนั้นเป็นสิ่งที่ละเอียดนะครับแต่กระนั้นก็ยังมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกับเรื่องในวันนี้ครับ นี่คือรายชื่อทั้ง 10 คน ของผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นปปจ.อุบลราชธานี ซึ่งมีการคัดเลือกโดยคณะกรรมการสรรหาล่าสุด โดยมีชื่อของนายคงภพมณีวรรณเข้ามาเสียบแทนที่ของนายประยุทธ์ชุ่มนาเสียว โดยก่อนหน้านี้ เจ้าหน้าที่จะส่งรายชื่อของผู้ผ่านการสรรหาที่มีคุณสมบัติครบถ้วน 10 คน ให้ปปช.ส่วนกลางคัดเหลือ 5 คน เพื่อมาทำหน้าที่การกรองเรื่องร้องเรียนการทุจริตระดับจังหวัด แต่ปรากฏว่าเมื่อวันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมาคณะกรรมการสรรหามีมติเลือกคนใหม่เข้ามาแทนนายประยุทธ์ ทั้งที่ก่อนหน้านี้นายประยุทธ์ได้ผ่านการคัดเลือกติด1 ใน 10 ทำให้ได้รับความเสียหายจึงมีหนังสือขออุทธรณ์คำสั่งดังกล่าว
ในส่วนที่ผมได้รับการสรรหาเนี่ยก็ถือว่าผมได้สิทธินะฮะ สิทธิในการที่จะ เป็นผู้ได้รับการคัดเลือก สรรหาที่จะส่งให้ปปช.ชาติได้รับการคัดเลือกนะครับ โดยสรุปแล้วก็คือผมมายื่นตรงนี้นี่ ตาม กระบวนการตามกฎเกณฑ์ที่เขาให้มีสิทธิ์ที่จะ มาร้องอุทธรณ์ภายใน 15 วัน แต่ประเด็นที่มาร้องเนี่ยก็คือเรื่องประเด็น เรื่องการทำให้ สิทธิของผมนี่มีความเสียหายนะครับมีความเสียหาย แล้วก็ทำให้เรื่องสิทธิของตัวของบุคคล ตรงนี้นี่ มันได้รับการกระทบกระเทือน ก็ต้องมายื่นต่อองค์กรนี้นะครับ
นายชาญชัยพลศรีผู้อำนวยการสำนักงานปปจ.จังหวัดอุบลราชธานีกล่าวถึงสาเหตุต้องเพิกถอนสิทธิ์นายประยุทธ์ว่าจากการส่งรายชื่อไปครั้งก่อนนั้นปปช.ส่วนกลางระบุว่าเป็นการสรรหาที่ไม่ถูกต้องเนื่องจากผู้ที่รับการคัดเลือกเป็นเครือญาติกันกับคณะกรรมการสรรหาจึงขัดต่อระเบียบและกฎหมายเรื่องการคัดเลือกผู้ที่เข้าดำรงตำแหน่งปปจ.ดังนั้นปปจ.อุบลราชธานีได้ตรวจสอบกับทางทะเบียนราษฎร์แล้วปรากฏว่าเป็นพี่น้องกันจริง จึงต้องมีการสรรหาใหม่ และยึดแนวทางการทำงานจากที่เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเป็นกรณีเดียวกันเป็นแนวปฏิบัติ
กรรมการปปช.คนหนึ่งเนี่ยมีนามสกุลเดียวกันกับ ผู้เป็นกรรมการสรรหา นะครับเป็นกรรมการบุญเดียวกัน พอตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วปรากฏว่าเขาเป็นพี่น้องกัน นะครับซึ่ง มันไปขัดกับวิธีพิจารณา ทางปกครองปฏิบัติและการทางปกครองปี 39
จากการตรวจสอบรายชื่อของคณะกรรมการสรรหาดังกล่าวก็เป็นที่สงสัยของสื่อมวลชนว่าคณะกรรมการท่านใดที่เป็นญาติกับนายประยุทธ์ซึ่งถูกเพิกถอนในครั้งนี้และมีการตั้งคำถามว่าทำไมคนที่หลุดต้องเป็นนายประยุทธ์ ทั้งนี้เมื่อการพิจารณาอุทธรณ์ของนายประยุทธ์แล้วเสร็จนั้น นายชาญชัยเปิดเผยว่าหากนายประยุทธ์ไม่ได้รับความยุติธรรมก็สามารถฟ้องศาลปกครองต่อไปได้
การสรรหาในรอบที่2เนี่ย เราไม่ให้ กรรมการสรรหาคนที่มีนามสกุลเหมือนกันเข้าไปเกี่ยวข้องคือไม่ให้เข้าไปสรรหาต้องออกจากห้องประชุมเราให้ออกนะครับเพราะฉะนั้นเหลือกรรมการสรรหาอยู่8ท่านจาก9ท่านผลมันออกมาอย่างนี้ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงนะครับตอบไม่ได้ นะครับว่าทำไม ต้องเป็นคุณประยุทธ์หลุดแทนที่จะเป็นคนอื่นหลุดอันนี้เป็นความรู้สึกของ ศีลธรรมคุณธรรม
เมื่อผมได้สิทธิขึ้นเกิดสิทธิขึ้นมาแล้วนี่ ได้มาทำให้สิทธิผมสูญหายไปเนี่ยนะครับมันก็ต้อง มายื่นอุทธรณ์ว่ากระบวนการทั้งหมด ที่ปปช.วางกฎระเบียบไว้อย่างนี้นี่มันไม่โปร่งใสกระบวนการที่ได้มา
อย่างไรก็ตามการประกาศรายชื่อผู้ผ่านการคัดเลือกเข้าดำรงตำแหน่ง 5 คนจากผู้ที่ผ่านการสรรหามีคุณสมบัติครบถ้วน 10 คนล่าสุดนั้น ไม่ทราบแน่ชัดว่า ทางปปช.กลางจะพิจารณาภายใน 12-20 กันยายนนี้และยังไม่แน่นอนว่า 10 คนที่ผ่านการคัดเลือกนั้นจะมีกระบวนการต่อไปอีกหรือไม่ คุณผู้ชมสามารถแจ้งเบาะแสสำหรับคนที่ถูกคัดเลือกนะครับเป็นปปช.จังหวัดอุบลราชธานีได้ตามรายละเอียดที่ให้ไปนะครับมาร่วมกันสรรสร้างธรรมาภิบาลให้เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเราเพราะธรรมาภิบาลทำแล้วดีสังคมดีนะครับ